ที่ทั้งโทรชัด ถ่ายรูป ดูทีวี ฟังเพลง สมัคร Go Live 3G Plus เพียง 990 บาท ได้เครื่องฟรีพร้อมโทรและเล่นเน็ตฟรี เปลี่ยนมาใช้มือถือ 3G Plus ที่แรงถึงใจกับ Truemove H เครือข่ายที่ครอบคลุมมากที่สุดในไทยกันนะครับ วันนี้คนไทยทั้งประเทศจะเปลี่ยนชีวิตให้เร็วแรงขึ้น ด้วย Air Card Truemove H 3G Plus เพียง 990 บาท ได้เล่นเน็ตฟรี 990 บาท หาซื้อได้ที่ 7-Eleven และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศถึง 31 มกราคมนี้
เป็นยังไงคุณอติรุธบอกเลยบอกว่าณเดชน์ไปชวนยาย่ามา ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเขาว่ายังไงเขาว่ายังไง
บอกว่าต้องเปลี่ยนมาใช้ Truemove H 3G Plus ค่ะ
สุดท้ายเราได้มาแล้วนะครับ ก็คือ Go Live S1 อันนี้เป็นจุดตั้งต้นเลย ว่าจะตอบโจทย์ยาย่ายังไง
พี่ณเดชน์ชวนเปลี่ยนมาใช้ Truemove H 3G Plus ชีวิตก็เลยสนุกมากมากค่ะ เปลี่ยนมาก็เร็วและแรงเร็วแรงถึงใจ อินเตอร์안녕 사랑해요ความรู้ไม่มีหมดยามเล่นสนุกแอปเยอะยิ่งสุขยิ่งแรงแซงใคร อิสระแบบที่ใครก็ตามไม่ทันสภาหน้าผมก็เด่นก็เทรนยิ่งกว่าใคร ชีวิตก็ move เนื้อใครกับเตรียมหลากหลายไม่ซ้ำกัน วันนี้ 3G ที่ดีก็ต้อง plus เปลี่ยนโลกเราว่าไปกับ Truemove H 3G Plus เปลี่ยนมาแล้วก็เร็วและแรงถึงใจ สนุกยังแรงและแซงใครชีวิต move แรงที่สุดรสชาติแท้สนุก ดูหนังฟังเพลงไม่สะดุด เปลี่ยนเลย มันแรงถึงใจ
คือสมมุตินะคะสมมุติอย่างที่เขาบอก ถ้าพี่ณเดชน์มาชอบแล้วจะทำยังไงทีนี้แฟนๆจะ
ไม่เข้าใจ ว่าใจมันแอบไปหลงรักเธอเมื่อไร
เธอสวย